สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ตามหัวข้อนะคะวันนี้นะคะเอ่อท่านผู้หญิงยังอยู่ดีจริงหรือนะคะ ก็คงตามนั้นนะคะ ซึ่งแอดก็วันนี้ก็ได้ถือโอกาสรวมภาพสวยๆงามๆของท่านผู้หญิงนะคะ มาให้ชมมากกว่า ห้าสิบ ภาพนะคะ อาจจะมีบางภาพที่ซ้ำๆนะคะ แต่ก็นั่นแหละด้วยความที่นะคะ ท่านก็ไม่ได้ออกสื่อมานาน เพราะฉะนั้นภาพที่เจอเจอส่วนมากก็จะเป็นภาพที่คล้ายๆกันนะคะ แต่ก็ยังคงซึ่งความงดงามและความทรงจำและความคิดถึงที่เรามีต่อท่านนะคะ ก็อย่างที่ว่านะคะ ท่านผู้หญิงท่านยังอยู่ดีจริงหรือนะคะ ซึ่งข่าวนี้นะคะ มันก็มีมานมนานเหลือเกินแล้วนะคะ แต่ดังสุดๆก็คงเป็นช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ที่ว่าจะมีการแต่งตั้งและให้ท่านกลับมานะคะ สถาปนาพยศใหม่ แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แอดเองก็พยายามนะคะ ที่จะหาข้อมูลหาความจริงให้เจอนะคะ ว่ายังไงกันแน่นะคะ จนวันหนึ่งนะคะ แอดก็ได้ไปเจอท่านผู้หวังดีท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านก็เอ่อเป็นประชาชนอีกคนหนึ่งที่รักท่านผู้หญิงนะคะ ก็ไม่ประสงค์ที่จะเปิดโปรไฟล์นะคะ แอดก็ไปเจอนะคะ ท่านก็บอกมาว่านะคะ ท่านเป็นคนที่อา-เอ่อ ท่านผู้หญิงท่านยังอยู่สบายดีนะคะ และท่านคนนี้นะคะ ท่านก็เอ่อมีบ้านที่อยู่ใกล้กับท่านผู้หญิงนะคะ เอ่อท่านคนนี้ก็บอกมาว่าท่านสบายดีกับภาพข่าวที่ออกมานั่นนู่นนี่นั้น เป็นข่าวปลอม ภาพที่บวชก็เป็นภาพเก่านะคะ ที่ท่านบวชให้กับแม่ ท่านที่ได้เสียไป ณ ตอนนั้นนะคะ ณ เวลานี้ท่านสบายดี อยู่ดีมีสุข ไปทำบุญที่วัดประจำ หรือบางครั้งท่านก็จะนิมนต์พระมาฉันภัตตาหารที่บ้าน แล้วแต่ท่านผู้หญิงจะสะดวก ตอนนี้ที่บ้านท่านกำลังปรับปรุง ไม่ได้เป็นอย่างที่สื่อนอกเสนอข่าวไป แล้วห้องน้ำที่เราเห็นเป็นส้วมหลุมที่ออกสื่อนั้น ก็เป็นของคนอื่นไม่ใช่ที่บ้านท่าน ส่วนที่ว่ามีการเอาตัวเงินตัวทองไปปล่อยในบ้านท่านนั้นก็ไม่จริง เพราะบ้านท่านผู้หญิงนั้น เอ่อ เป็นสวนมีร่องน้ำและก็มีตัวพวกนี้อยู่ทั่วไป ก็เป็นธรรมดา ที่จะมีและเข้าออกไปเพ่นพ่านในบ้านนะคะ ท่านผู้นี้ก็บอกว่าขอเธอค่ะอย่าเชื่อสื่อนอกนะ เราเป็นคนที่นั่น มีบ้านอยู่ใกล้เคียงท่าน ชาวบ้านที่นั่นรู้จักท่านทั้งหมดและรักท่าน พบเจอท่านเวลาไปทำบุญที่วัดประดู่เป็นประจำ เพียงแต่ว่าชาวบ้านไม่อยากให้เอาชีวิตประจำวันของท่านมาเสนอ และตัวท่านเองตอนนี้ก็อยู่อย่างสงบเรียบง่ายตามคำพ่อหลวงรอเก้า ชาวบ้านที่นี่รักท่านกันทั้งนั้นค่ะ ฟังและพิจารณาในความที่เป็นไป ในความที่จะเป็นไปได้ด้วยนะคะนะ ก็เป็นข้อความที่แอดไปอ่านเจอมานะคะ แล้วก็มีข้อความ ก๊อปปี้มาให้ดูท้ายคลิปนะคะ ก็ให้ทุกท่านอ่านแล้วก็พิจารณาในความเป็นจริงนะคะ แอดก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้และชมภาพของท่านผู้หญิงให้อิ่มใจกันนะคะ ก็มีความรู้สึกดีใจและสุขใจที่ได้ทราบว่าท่านผู้หญิงท่านอยู่สบายดีนะคะ ก็สาธุบุญในสิ่งที่ท่านทำนะ และอยู่ดีมีสุขตลอดไปนะคะ จนกว่าท่านจะได้กลับมา